สวัสดีครับเด
สวัสดีคร็ับ
กๆเจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้นะครับเด็กๆครับ คลิปนี้ครูบอยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันหรือเปล่าครับ
มีอีกเช่นเคยครับครูวอ เด็กๆจำได้ไหมครับ คลิปที่ผ่านมาครูบอยกับครูวอได้ลงสาธิตการเตะเท้าในสระจริงให้เด็กๆได้เห็นไปแล้ว วันนี้ครูบอยก็มีอีกหนึ่ง อย่างให้เด็กๆได้มาฝึกกันก็คือการสร้างความคุ้นเคยกับน้ำเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย
ไปเลยครับเด็กๆเด็กๆครับครูบอยพร้อมแล้วทีนี้เรามาเจอกับกิจกรรมสนุกๆที่ครูบอยจะนำเสนอนะครับ ครูบอยขออนุญาตถอดแมสนะครับเพราะครูบอยจะปฏิบัติให้เด็กๆได้ดูนะครับแต่ครูวอยังใส่แมสอยู่นะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด อ่ากิจกรรมแรกมีกิจกรรมอะไรครับครูบอย
ง่ายๆเลยนะครับเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครอง มาฝึกได้ในเวลาเด็กๆอาบน้ำนะครับ เอาง่ายๆครับกิจกรรมที่หนึ่งก็คือ ให้ผู้ปกครอง นำมือนะครับใส่น้ำลงไปในฝ่ามือที่ในอุ้งมือของเรานี่นะครับแล้วเด็กๆหายใจเข้าแก้มป่องจำได้ไหม
ใจเก้าแก้มป่องเป่าลมออกมา เป่ายาวๆนะครับเด็กๆครับมาลองดูอีกครั้งนึงนะครับทีนี้อยากให้เด็กๆทำตามครูครูบอยกับครูวอไปพร้อมกันนะครับ
อ่า
หายใจเข้าแก้มป่องเป่าลมออกมา เด็กทำได้ไหมครับ ต่อไปเราจะไปดูกิจกรรมที่สองของครูบอย กิจกรรมที่สองเราจะใช้อุปกรณ์ฝักบัว ทีนี้เรามาเจอกับครูบอย
กิจกรรมที่สองนะครับเด็กๆสามารถ ฝึกในห้องน้ำเวลาอาบน้ำได้เหมือนกันนะครับโดยการใช้ฝักบัวเปิดน้ำฝักบัวแล้วก็น้ำก็ว่ายผ่านหน้ามาแล้วเราก็ หายใจเข้าแก้มป่องหายใจออกก็คือเป่าลมออกไป
เดี๋ยวครูบอยจะเสกน้ำออกมา
นะครับ
โอมเพียง มาเจอกับครูบอย
เด็กๆเห็นน้ำไหมครับเห็นไหม น้ำออกมาเราก็ค่อย เอาหน้าเข้าไปให้น้ำผ่านหน้าเราเทียนิด
แล้วก็เด็กๆเป่าลมออกไปนะครับเดี๋ยวทำอีกครั้งพร้อมกับครูบอยนะครับ ให้เด็กๆค่อยๆยื่นหน้าไปที่น้ำ หายใจเข้าเป่าลมนะครับเข้ามาแก้มป่องหายใจเข้าแก้มป่องก่อนนะครับค่อยๆเป่าลมออกมา ทำได้ไหมครับลองอีกครั้งนะครับเด็กๆครับ หายใจเข้าแก้มป่องเอาน้ำเข้าไปในน้ำผ่านน้ำเป่าลมออกมา ได้ไหมครับเด็กๆครับ อ่าตบมือให้กับตัวเองหน่อยเร็วๆเก่งมากครับเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาเจอกิจกรรมที่สองจากครูบอยครูบอยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เด็กๆพร้อมไหม เจอกับกิจกรรมที่สาม
เรามาดูกันเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็คือใช้ทักษะยากไปอีกนิดนึงก็คือใช้ตักน้ำโดยอุปกรณ์แล้วก็รดลงบนศีรษะของเรานะครับเดี๋ยวเรามาไปดูกันเลย
ไปดูกันเรามาเจอกิจกรรมที่สามกันครับ เด็กๆพร้อมไหมครับ ครูบอยพร้อมหรือยัง
พร้อมครับครูวอ
เจอกับครูบอย
กิจกรรมนี้นะครับเด็กๆเพิ่มทักษะไปอีกอย่างนะครับก็คือตักน้ำใส่ ขันแล้วก็ราดลงบนศีรษะเด็กๆก็ใช้ทักษะเดิม หายใจเข้าแก้มป่องแล้วก็หายใจออกก็คือเป่าลมไปเริ่มเลยครับ
มาดูกันนะครับเด็กๆครับดูครูบอยก่อนนะครับหายใจเข้าแก้มป่อง เป่าลมออกมา ทำได้ไหมครับเด็กๆครับเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หายใจเข้าแก้มป่องเป่าลมออกมา ยากไปไหมครับเด็กๆครับ เดี๋ยวเรามาเจอกิจกรรมที่สี่กัน
บอยจะเป่าลมคืนในสระนะครับ เด็กๆดูนะครับ หายใจเข้าแก้มป่อง หายใจออก
หายใจเป่าลมออกมาให้มีฟองด้วยนะครับเด็กๆเป่าแล้วก็ให้มีฟองด้วยนะครับ เด็กๆทำได้ไหมครับเดี๋ยวมาทำพร้อมกับครูบอยนะครับ หายใจเข้าแก้มป่องหายใจออกเป่าลมออกมาให้เป็นฟองนะครับเด็กๆครับเป่าเป็นฟองยาวๆทำได้ไหมครับเด็กๆครับ ลองไปฝึกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกิจกรรมที่ห้ากันจะยากขึ้นไปอีกนิดนึงครับครูบอยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับครูวอ
นี่เป็นกิจกรรมอะไรครับครูบอย
ครูบอยจะดำน้ำลงไปเลยครับครูวอ้
โอ คนไหนที่ยังทำไม่ได้ยังไม่ต้องทำก่อนดูครูบอยนะครับเป็นกิจกรรมที่ยากขึ้นแต่คนไหนที่ทำได้แล้วฝึกพร้อมกับครูบอ
เอาเริ่มเลยนะครับหายใจเข้าแก้มป่องแล้วก็
ย เป่าลมออกมาให้เด็กดำลงไปในน้ำเลยครับเป่าลมออกมาให้เป็นฟองนะครับ ทำได้ไหมครับเด็กๆครับ คนไหนยังไม่ได้ยังไม่ต้องทำก่อนคนไหนที่ได้แล้วทำพร้อมกับครูบอยอีกครั้งนะครับ
พร้อมนะครับ
หายใจเข้าแก้มป่องดำลงไปในน้ำครับเป่าลมออกมาให้เป็นฟองยาวๆ ยากไปไหมครับเด็กๆครับ กิจกรรมนี้อยากให้เด็กๆไปฝึกกันไว้นะครับเปิดเทอมมาเราได้มาเจอกันครูบอยมีอะไรจะฝากกับเด็กๆไว้ไหมครับ
ครูบอยอยากให้เด็กๆนำไปฝึกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เด็กๆกลัวน้ำแล้วก็เวลาคือเจอน้ำแล้วก็ตกใจน้ำนะครับ ฟังครูบอยคิดว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วลูกศิษย์ครูบอยแล้วก็ครูบอยเก่งอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ ต่อไปเปิดเทอมเด็กๆมาสามารถทำได้ถูกต้องเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย